วิธีเปิดปิดการใช้งาน forward email ใน Plesk ขั้นตอนแรกให้ทุกคนใส่ชื่อเว็บไซต์ของตัวเองตามด้วยพอร์ต แปดสี่สี่สาม เพื่อเข้าสู่หน้าล็อกอินของ Plesk Control Panel หลังจากนั้นกรอก username และ password ล็อกอิน จากนั้นให้คลิกที่เมล วิธีเปิดการใช้งาน forward email คลิกที่บัญชีอีเมลที่ต้องการเปิดใช้งาน แล้วเลือก demo at sandbox dot com จากนั้นให้คลิกที่ forwarding ติ๊กถูกที่ switch on mail forwarding จากนั้นให้เพิ่มบัญชีอีเมลที่ต้องการลงไปในช่อง เมื่อเพิ่มบัญชีอีเมลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่โอเค ระบบจะแจ้งว่าการตั้งค่าของอีเมลดังกล่าวได้ถูกบันทึกแล้ว สังเกตได้ว่าจะมีบัญชีอีเมลที่ถูกเพิ่มอยู่ที่ท้ายบัญชีอีเมลที่เราทำ ในกรณีที่ไม่ต้องการให้ส่งอีเมลมาที่บัญชีอีเมลที่ใช้งานอยู่ สามารถทำได้โดยปิดการส่งอีเมลมาที่บัญชีผู้ใช้ โดยเราจะทิ้งลิงก์ในการปิดการส่งอีเมลให้ดูในใต้คลิปนี้ วิธีปิดการใช้งาน forward email คลิกที่บัญชีอีเมลที่ต้องการปิดการใช้งาน forward email จากนั้นให้คลิกที่ forwarding นำติ๊กถูกออก คลิกที่โอเค ระบบจะแจ้งว่าการตั้งค่าของอีเมลดังกล่าวได้ถูกบันทึกเรียบร้อยแล้ว สังเกตได้ว่าบัญชีอีเมลที่ถูกเพิ่มอยู่ท้ายบัญชีอีเมลที่เราทำจะหายไป สนใจติดตามข่าวสารหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ hostatom dot com หรือทาง Channel HostAtom ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ